ร้อนๆก็รถใช้บริการหลายคันเลยครับวันนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับนิสสันอเมร่า
จัดการใส่ตัวกรองฝุ่นให้เรียบร้อยนะคะ ทำการเจาะใส่ให้
ล้าง แฟบให้สะอาดทุกซอกทุกมุมเลย หน้าคัดคอมแอร์ Honda City นะฮะ รุ่นนี้ถ้าทำจริงๆเราจะไม่นอนนะครับเราจะนั่งทำแบบนี้นะฮะ
ประกอบเรียบร้อยนะคะ รถเชฟออปต้า
เติมน้ำมันให้ใหม่นะครับคอมแอร์ Honda ดูสภาพรางแอร์หน่อยเป็นไงมั่ง อ่า นะ ประกอบชุดคัดแอร์ซูบารุนะครับ ขั้นตอนการถอดคอมแอร์นะฮะตัวนี้เราก็ช่างต้องเอาพัดลมออกมาก่อน สภาพตู้เป็นไงบ้างครับ โอ้โห มีเหลืองเหลือง ยู วี ขั้นตอนการล้างระบบนะภายในท่อน้ำยา ล้างแอร์แบบไม่ถอดตู้นะครับ อุณหภูมิกลางแดดตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบสองจุดเก้า ลมเย็นในรถได้อยู่ ยี่สิบสองจุดสาม นะฮะ จะเติมน้ำยานี่เติมไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าความร้อนระบบแอร์สูงแล้วครับ เช็ครั่วตู้แอร์ครับ นี่เลย ที่นั่งอยู่ในรถแล้วได้ยินเสียงนะฮะก็รั่วแบบนี้นะครับ